สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งนะ ดอกสาวิทตรีนะคะ สวยๆง่ายๆเลยนะคะ ใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ นี่นะคะเรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว เจ็ดสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว สามสิบเซนติเมตรค่ะจำนวนแปดเส้นค่ะ และริบบิ้นเบอร์สองค่ะ ขนาดความยาว สี่สิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสองเส้น เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว เจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะ เราจะพับเข้ามาให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรค่ะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมาค่ะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ เอาออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมา นี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ สี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ เอามือช้อนที่ฐานไว้นะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ เห็นนะ เราจะเหลือริบบิ้นนะคะ สี่เส้นสุดท้ายแบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สามไป นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับนะ นะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้ นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกทีหนึ่ง นะคะ นะคะ ให้ได้แบบนี้นะ จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ นับหนึ่ง สอง สามนะคะ พาดข้ามสามเส้นค่ะ จับพาดข้ามสามเส้นไป พาดข้ามสามเส้น พาดข้ามสามเส้นค่ะ นะคะจับพาดข้ามสามเส้น เราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นสุดท้ายนะคะเส้นนี้ค่ะจับพาดมา สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะจับพาดมาสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะจับพาดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สาม นี่นะคะพอได้แบบนี้เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะใส่เหรียญทีหลังได้นะคะเสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย นี่ค่ะได้แบบนี้สอดลอดสามเส้นไปนะคะหนึ่ง สอง สามนะสอดลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่ค่ะ ในแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ เปิดริบบิ้นมานะจับมานะคะจับโค้งมาแบบนี้ค่ะ สอดรูนี้นะคะสอดรูที่หนึ่งที่สองนี่นะ สอดรูที่สองค่ะลอดสองเส้นมาแบบนี้ สอดลอดมาแบบนี้นะคะดึงมา จับโค้งมาค่ะนี่ค่ะ สอดหนึ่งลอดสอง แบบนี้นะคะ จับโค้งวนรอบเส้นที่หนึ่งเสมอนะคะ สอดรูถัดมาค่ะลอดสองเส้น แบบนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็ดึงนะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ สอดลอดกลับไปเก็บนะคะสอดลอดสามเส้นกลับไปเก็บค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สามสิบเซนติเมตรค่ะ จำนวนแปดเส้นนะคะ สอดเข้าไปนะคะ สอดให้สุดเลย นี่ค่ะ แล้วนะคะ แล้วก็พลิกกลับมาด้านนี้ จับริบบิ้นมานะคะ ดึงมาแบบนี้นะ พับลงมาด้านนี้ค่ะ บิดเป็นกรวยแบบนี้ นี่นะคะ เป็นกรวยแบบนี้นะ สอดรูถัดมานี่ค่ะ นะคะ นะ สอดเส้นถัดรูถัดมานี้ ดึงลงมา ดึงลงมาแบบนี้นะคะ นะ นี่ค่ะ ดึงมา นี่ค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ พอเราสอดเสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะ นี่นะ จับตะแคงมาด้านนี้นะคะ พับขึ้นด้านบน พับลงมาค่ะ บิดเป็นคว่ำแบบนี้ บิดคว่ำแบบนี้นะ สอดลงตรงนี้ นี่ค่ะ พอเราสอดเสร็จแบบนี้นะคะเราก็พับนะคะ พับสอดกลับด้านบน พับสอดกลับขึ้นด้านบนค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะเปิดเส้นริบบิ้นออกมาค่ะจับนะคะดึงมานะคะดึงมาแบบนี้นะพับมาด้านหลังค่ะ นี่ค่ะ ปิดเป็นกลวยมาแบบนี้ นะคะ สอดลงไป นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พอได้แบบนี้นะเราก็จับริบบิ้นนะคะพับสอดกลับขึ้นด้านบน นี่ค่ะ เสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สี่สิบห้า เซนติเมตรค่ะ จำนวนสองเส้นนะคะ ที่เราตัดเตรียมไว้เราก็สอดขึ้นไป นี่ค่ะ ให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้นะคะ เหลือไม่ต้องเยอะนะ แล้วเราก็พับมาทางนี้ค่ะ มาด้านนี้นะคะ พับกลับมาด้านนี้ค่ะ แล้วก็พับลงมา นี่นะคะ เวลาสอดสอดหลังปลายริบบิ้นที่เราตัดนะคะ นะคะ ดึงมา นี่ค่ะ ดึงมาแบบนี้ นะคะ นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ สอดใต้ปลายริบบิ้นกลับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่ง นะ เราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นี่ค่ะ เราก็จะได้กลีบแบบนี้ นะ อีกเส้นหนึ่งค่ะ อีกเส้นหนึ่งก็สอดเหมือนกันเลย นะคะ ทำมาแบบนี้ ดึงมา พับลงมาค่ะ ค่ะเสร็จแล้วเราก็สอดใต้ปลายริบบิ้นนะคะกลับขึ้นไปนะ ค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะดอกสาวิทตรีนะคะสวยๆของเราค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ